หลับสนิทเลย เคไปเลย ตื่นไม่ยอมตื่นค่ะ ก็ตุ๋ยลืมตาแล้วค่ะ ง่วงค่ะ
ง่วงอยู่ค่ะ
เจ๊
หนูเพิ่งตื่นค่ะ
One two three โอ้ ความสามารถของเด็กหญิงคนนี้ ล้ำลึกไปเลยอ่ะ โอ้ ชอบชิงช้าสวรรค์ชอบชิงช้าสวรรค์ชอบชิงช้าสวรรค์ บอกปะปีหยุดหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน เบื่อแล้วเบื่อปะปีแล้วไปไปไปส่งคืนส่งคืน